สวัสดีครับผมล็อบบี้นะครับก็ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับหัวข้อเรื่อง หุ่นดีทั้งชาตินะครับหรือการที่เราจะ หุ่นดีไปได้ตลอดชีวิตนะครับว่ามันทำยังไง ก็อันดับแรกเลยนะครับคือ ถ้าเราเป็นคนอ้วนมาก่อนเนี่ยเราก็คงจะมีความคิดที่ อยากจะกินอาหารที่มันอยู่ตรงหน้าเราอะคือมีอะไรอยู่ตรงหน้าเราคือเรากินหมดนะไม่สนว่ามันจะมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์หรือมันจะแบบคลีนไม่คลีน นะครับ คนอ้วนส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นคนที่มีความคิดที่ว่ากูจะกินอะไรก็กินอ่ะ ซึ่งมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันไม่ค่อยส่งผลดีต่อรูปร่างเราแล้วก็สุขภาพเรา นะครับดังนั้นเราต้องเปลี่ยน ความคิดเราก่อนนะครับอันดับแรก เราต้องเปลี่ยนเป็นความคิดที่ว่า ถ้าเราจะมีสุขภาพดีเนี่ย ไม่ใช่ <laughs> ขอโทษครับถ้าเราจะมีหุ่นที่ดี ตลอดเนี่ยคือเราต้อง คิดก่อนว่า เราจะเป็นคนสุขภาพดี ถ้าเราคิดว่าเราจะเป็นคนสุขภาพดีเนี่ย แน่นอนครับ ต่อมาคุณก็จะมีการกระทำที่ เป็น ไปในแบบเดียวกับคนที่เขาสุขภาพดี นะครับซึ่งคนสุขภาพดีเขาก็จะกิน อาหารที่ดีมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอ นอนหลับพักผ่อนอะไรพวกนี้กินอาหารครบ5หมู่ นะครับอันดับแรกเราก็ต้องเริ่มมาจากการเปลี่ยนความคิดก่อน นะครับแล้วเดี๋ยว อย่างอื่นมันจะตามมาเองพวกเรื่องหุ่น รูปร่างเราผิวพรรณเราอะไรพวกนี้มันก็จะตามมาเองนะครับถ้าเราเริ่มมาจากการเปลี่ยนความคิดก่อน แล้วก็เดี๋ยวการกระทำอะไรพวกนี้มันจะมาเองนะครับ ข้อคิดต่อไปนะครับก็จะเป็น เราต้อง ทำตลอดชีวิตซึ่งก็คือการที่เราทำเป็นไลฟ์สไตล์นั่นเองการที่เราทำเป็นไลฟ์สไตล์เนี่ย เราก็ต้องทำทุกวัน มันไม่ใช่แค่ว่า เฮ้ยฉันจะ diet แค่1เดือน2เดือนคือเราต้องวาง plan แบบ ยาวๆเป็นปี2ปี3ปีหรือเป็น10ปีเลยนะครับ หรือจะแบบตลอดชีวิตเลยนะครับแต่ตอนเริ่มต้นเนี่ยเราก็ วาง plan ไว้ว่าจะทำ1ปีนะ2ปี3ปีนะไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งไป ถึงขั้นแบบทำตลอดชีวิตเพราะถ้าคุณคิดอย่างนั้นนะคุณอาจจะแบบเฮ้ย มันยากเกินไป นะครับแล้วก็ค่อยๆทีละ เป็นวางเป็นทีละปีทีละปีทีละปีนะครับก็จะ work กว่านะครับแล้วเราก็ค่อยเพิ่มไปเรื่อยๆ plan ไปเรื่อย plan ไปเรื่อยๆเราก็จะสามารถทำได้ต่อเนื่องนั่นเองไม่มีคนหุ่นดีคนไหนนะครับที่เราเขาจะ มาทำแค่เดือน2เดือนแล้วก็ พอแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม การที่เราจะหุ่นดีได้ตลอดเนี่ยคือเราต้อง ทำเป็นไลฟ์สไตล์เป็นกิจวัตรประจำวันไม่ว่าจะออกกำลังกายทุกวันสม่ำเสมอแล้วก็นอนหลับพักผ่อนกินคลีน อะไรพวกนี้คือเขาจะแบบ เลือกอาหารที่มีประโยชน์ต่อตัวเขาเองอ่ะคือมันเหมือนเป็นการลงทุนในสุขภาพของตัวเองนะครับซึ่ง สุขภาพของเราเนี่ยมันคืออันดับหนึ่งนะครับ ต่อให้คุณรวยแบบล้นฟ้ามีทุกอย่างในชีวิตทั้งชื่อเสียงเงินทองแต่ถ้า ถ้าคุณสุขภาพไม่ดีก็ ไม่มีประโยชน์นะครับ โอเคครับก็ข้อสุดท้ายนะครับก็คือ ความสม่ำเสมอ ถ้าคุณมีความสม่ำเสมอเนี่ยยังไงก็ ทำเป้าหมาย ได้สำเร็จอยู่แล้วซึ่งก็คือการที่เราจะ หุ่นดีนะครับ หุ่นดีเนี่ยถ้าเราจะหุ่นดีได้ตลอดเนี่ย แน่นอนเราก็ต้องทำมันสม่ำเสมอไม่ใช่จะแบบ เอ้ยเชี่ย วันสองวันแล้วก็ล้มเลิกนะครับ การที่เราจะกินคลีนซ้อมออกกำลังกายอย่างหนักแล้วก็ ทำอย่างสม่ำเสมอทุกวันเป็นปี10ปีเนี่ย มันทำไม่ได้ทุกคนไง เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยทำแค่แป๊บๆก็ล้มเลิกแล้วนะครับ แต่ถ้าคุณอยากเป็นคนส่วนน้อยเนี่ยก็ต้องสม่ำเสมอแล้วก็ทำงานอย่างหนัก นะครับ เมื่อก่อนผมก็ มีความคิดว่า อยากจะหุ่นดี ก็เลยคิดอยากจะไดเอทประมาณสัก1เดือน ก็ลองไดเอทไป1เดือนปุ๊บ ก็รู้ว่า การที่เราจะหุ่นดีเนี่ย มันทำแค่1เดือนไม่ได้เว้ยมันต้องสม่ำเสมอมันต้องทำตลอดคือมันต้องทำตลอดไปอะตลอดชีวิตอะ ทำจนวันตายอะเอาง่าย นะครับ ก็เราต้องมีความสม่ำเสมอกับ ทุกอย่างนะครับมันก็จะได้ ผลลัพธ์มันก็จะได้ ทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆมันจะเป็นกราฟแบบเนี้ย จากถ้าสมมติคุณเริ่มต้นเนี่ยคุณก็อาจจะเริ่มทีเล็กทีละน้อยก่อน นะครับมันก็จะ ปึ๊บพอเวลาผ่านไปเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นกราฟแบบนี้เลย นะครับผลลัพธ์มันก็จะขึ้นแบบ เหมือนเป็นกราฟ exponential <laughs> นั่นแหละ <laughs> นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ก็สุดท้ายนี้อยากจะ บอกทุกคนนะครับว่าการที่เรามีสุขภาพดีเนี่ยมัน ยังไงมันก็ดีอยู่แล้วครับ คือมันคุ้มค่าเสมอกับการที่เรา กินดี ก็คือกินพวกอาหารคลีนที่มันดีต่อสุขภาพอะแล้วก็ออกกำลังกายคือมัน ผมว่ามันไม่มีข้อเสียเลยนะ มันไม่มีข้อเสียเลยแหละเอาง่ายๆคือมันเป็นสิ่งที่คุ้มค่าแก่การลงทุนกับสุขภาพ เราเอง มันคือการลงทุนในตัวเอง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ คุ้มค่าที่จะทำมัน นะครับ ดังนั้นถ้าเราจะมีหุ่นดีตลอด ไปเนี่ย เราก็ต้อง ทุ่มเท แล้วก็ สม่ำเสมอกับมันทำให้มันเป็นกิจวัตรประจำวันเป็น life style นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะมี life style ที่ healthy แล้วก็ออกกำลังกายทุกวันกิน clean นะครับ แค่นี้แหละครับ